ว้าวอย.รู้จริงผลิตภัณฑ์สุขภาพ
โอ้ซาร่าปาท่องโก๋ร้านเจ๊จิ๋มนี่ดูน่ากินน่ากินเนาะ
ว้าวปาท่องโก๋น่ากิน แต่น้ำมันที่ใช้ทอดจะปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ย น้ำมันที่ใช้ทอดอาหารจะต้องมีลักษณะใส ไม่หนืด ไม่มีกลิ่นเหม็นหืน เพราะถ้าเราใช้น้ำมันที่ทอดซ้ำบ่อยๆเนี่ยนะ จะเกิดการสะสมของสารโพลาร์ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคมะเร็ง นอกจากนั้นไอของน้ำมันที่เสื่อมสภาพ ยังทำให้ผู้ทอดเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปอดจากการสูดดมด้วย แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณใช้น้ำมันที่มีเครื่องหมายและฉลากอย.และใช้น้ำมันที่ใหม่อยู่เสมอ แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วค่ะ
โอ้จอชมันยอดมาก ร้านเจ๊จิ๋มน้ำมันที่ใช้ทอดใสปิ๊ง
Very good กินเลยซาร่ากินเลยจ้ะ
good อืมหอม น่ากินน่ากิน
เข้ามาอยู่ในบ้าน